โอ้โห เมียสั่งครับ ให้ออกไปซื้อของให้ลูก เอาล่ะ ไม่มีปัญหาเพราะเรามี Ford Mustang วี แปด จี ที คันนี้ โอ้โห ขอบอกเลยว่าภายในลูกเล่นฟังก์ชันอย่างเด็ดตามมา มากันเลย โอ้โห เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ หน้าจอนะครับสามารถปรับสีตามที่เราชอบ ที่สำคัญเป็นรถซิ่งแบบนี้ เสียงมันต้องลั่น เพราะฉะนั้นเราไปที่ Exhaust Mode กดเข้าไปครับที่ Track แบบนี้แค่นี้ก็ลั่นแล้วลอง โอ้โห แต่ถ้าเกิดว่าลั่นแบบนี้นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเมียกับลูกนอนนี่อาจจะโดนบ่นได้ เราก็มีครับ Quiet Mode ปิดเสียงให้เงียบก่อนออกจากบ้านครับ ลองดู แบบนี้เนี่ยเราจะออกไปไหนตอนกลางคืนเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเฮียขอ challenge ดีเจภูมิต่อเลยก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ามึงได้ Ford Mustang คันนี้ไปใช้หนึ่งวันจะทำอะไร แต่ขอเตือนก่อน อย่าไปขนหมูขนผักมาขายของอีกนะเว้ย เสียดายรถเขา แล้วก็น้องๆนะฮะ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ใช้ Ford Mustang แบบนี้ หนึ่ง วัน น้องๆจะเอาไปทำอะไรครับ มาร่วมสนุกกันได้กับโครงการ Ford Mustang One Day Challenge ครับ สนใจข้อมูลเข้าไปดูได้กับ Ford Thailand ครับ